ว่าเราอยู่ในห้างก็จะมีเสียงรบกวนประมาณนี้ ซึ่งอันนี้จะเป็นไมค์จากหัวกล้องเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังไมค์ Boya กันครับ
อันนี้เป็นไมค์ของ Boya นะครับ ซึ่งผมชอบรุ่นนี้มากนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยใช้ได้แทบทุกอุปกรณ์ แล้วก็มีกล่องเก็บด้วย ซึ่งมันมีข้อดีอื่นๆยังไงบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูครับ สิ่งแรกที่ทำให้ผมประทับใจเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับ ก็คือพอผมกดปุ่มนี้ปุ๊บ เห็นไหมแบตเตอรี่มันโชว์เลยว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วมันเป็นการกดปุ่มเปิดนะครับ ไม่ใช่กดปุ่มดูแบตเตอรี่อย่างเดียว พอเราเปิดมาปุ๊บ ไอ้เคสตัวนี้มันจะเป็นเคสชาร์จ ซึ่งมันจะมีหนึ่งตัวรับ สองตัวส่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้เสียงของไมค์ Boya ตัวนี้อยู่นะครับ มันก็เลยเหลืออยู่แค่นี้ครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะ
เปิดมามันก็จะมีหนึ่งตัวรับสองตัวส่งแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีหัวแปลงสองตัวครับ ซึ่งตัวนี้เห็นปะครับไฟแดงๆเนี่ยมันแปลว่าชาร์จอยู่ เมื่อกี้ผมหยิบออกมาใช้มันก็เลยขึ้นไฟแดงๆเวลาชาร์จครับ ส่วนเจ้าตัวนี้มันจะเป็นตัวกันลมนะครับ เวลาเราใส่เนี่ยมันดีมากนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อกเห็นไหม คือมันล็อกอยู่เลยครับ มันไม่ใช่แค่การสวมเข้าไปนะ แต่ว่ามันเป็นการล็อกไปเลย นอกจากนี้เขาจะมีหัวให้ทั้งหมดสามหัวนะครับ ซึ่งหัวตัวนี้มันจะใช้สำหรับกล้องใหญ่นะครับส่วนสองหัวเนี้ยมันจะเป็นหัวของกล้องมือถือครับ ซึ่งพูดง่ายๆเลยก็คือไมค์ตัวเนี้ยใช้ได้แทบทุกอุปกรณ์เลยครับ โดยที่เราเปลี่ยนหัวง่ายๆแบบนี้นะครับ กดลงมา อันนี้ก็ดึงออกมาครับ แบบนี้ คราวนี้เราก็เอาหัวตัวเนี้ยเก็บไว้ครับ ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นแม่เหล็กเลยนะครับ เห็นไหม คือแบบ เขาทำมานึกถึง user มากๆผมชอบตัวนี้มากๆเลยครับ เวลาเราใช้กับตัว iPhone เราแค่เสียบหัว iPhone เข้าไปแบบนี้ครับ เสียบเข้าไปให้สุดนะครับ ดังแก๊กปุ๊บ คราวนี้เราก็เสียบกับตัว iPhone ด้วยเลยครับ นี่แบบนี้ อันนี้ก็คือจะใช้ไมค์ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องตั้งค่าไม่ต้องโหลดแอปอะไรนะครับ สมมติเราใช้กับมือถือ Android หรือว่าตัว iPad ที่เป็น Type C นะครับ เราแค่ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ ชึบส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ จริงๆเวลาเราดึงออกมาจากตัวเคสเนี่ยมันไม่ต้องเปิดแล้วนะครับ ตัวเครื่องมันจะเปิดให้อัตโนมัตินะครับ แต่กรณีที่เราแบบอยากจะเสียบค้างไว้แล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้ต่ออีกทีนึงกับตัวมือถือหรือว่าตัวกล้องนะครับ เราก็สามารถกดค้างไว้ได้ครับ แล้วสักพักมันจะปิดแบบนี้ ส่วนตรงนี้นะครับ ตัว M กับตัว S เนี่ยมันจะเป็นตัวโมโนกับสเตอริโอก็คือทำเป็นการรวมเสียงของไมค์สองตัวเนี้ยเป็น channel เดียวเลย หรือว่าแยกเป็นสเตอริโอคือแยกเป็นสอง channel ตัวนี้ก็ทำได้นะครับ ซึ่งมันจะสะดวกกับการสัมภาษณ์งานมากครับ สมมติว่าเราสัมภาษณ์งานกับอีกคนนึงแล้วก็เลยเพิ่มเสียงของอีกคนนึงเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยมันจะทำได้เลยครับ
ส่วนไฟสีเขียวตรงนี้หมายถึงว่าเราอยู่ในโหมด noise cancellation นะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะปรับโหมดเป็นโหมดธรรมดา เราเพียงกดปุ่มสองปุ่มนี้พร้อมกันครับ ขึ้นลงนะ ชึบ นี่จะกลายเป็นสีน้ำเงินแล้ว อันนี้คืออยู่ในโหมดธรรมดา ไม่ได้ตัดเสียงรบกวน แต่ถ้าเกิดเราอยากตัดเสียงรบกวน เรากดสองปุ่มนี้พร้อมกัน ชึบ เท่านี้ก็ลดเสียงรบกวนไปได้แล้วครับ
อันนี้ผมก็จะจำลองเสียงในห้างนะครับ สมมติเราอยู่ในห้างก็จะมีเสียงรบกวนประมาณนี้ ซึ่งอันนี้จะเป็นไมค์จากหัวกล้องเลยนะครับ ยังไม่ได้ใช้ไมค์ Boya นะ เดี๋ยวเราลองไปฟังไมค์ Boya กันครับ
อันนี้ก็จะเป็นเสียงจากไมค์ Boya ที่ยังไม่ตัดเสียงรบกวนนะครับ ซึ่งตอนนี้มีเสียงรบกวนจากห้างอยู่นะ เดี๋ยวเราลองตัดเสียงรบกวนกัน อ่า ตอนนี้คือตัดเสียงรบกวนแล้วนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้าง ถ้าใครชอบเสียงจากไมค์ Boya ตัวนี้ผมทิ้งพิกัดให้ที่มุมซ้ายล่างนี้นะครับ จิ้มได้เลย